คนเดินริมถนนแล้วล้มตายพี่เฉพาะในเขตพระนครที่ร้านผมอยู่เนี่ย3 ศพ วันนั้นผมขับรถผ่านก็ยังเห็นอยู่กลางร่มอยู่ลาดดำเนินอีก1 ศพหน้าวัดชนะสงครามอีก1 ศพ เมื่อเช้าผมนั่งดูข่าว แม่ที่ตายคาเตียงแล้วทิ้งลูกสาว2 คนเป็นกำพร้าผมนั่งร้องไห้โฮเลย ผมบอกแฟนว่าเฮ้ยวันนี้แม่งขอเข้าออฟฟิศเช้าเว้ยแม่ง มันสุดแล้วพี่ เฮ้ยอยู่ๆเด็ก2 คนต้องเป็นกำพร้าเพราะอะไรเพราะสาธารณสุขแม่ง support ไม่ได้พี่ บ้าไปแล้วอ่ะ โหขนาดเราแม่งแบบ ไม่ได้ตัวใหญ่นะแต่ว่าเราคิดว่าเราแข็งแรงพอสมควรเนี่ย เรายังเป๋แล้วชาวบ้านน่ะชุมชนที่เขาหาเช้ากินค่ำแล้วเขาตกงานพี่อย่าลืมว่าคนกรุงเทพเนี่ยภาคแรงงาน 50% ทำงานธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวหมดเลยร้านอาหารสปานวดโรงแรมปิด คนเหล่านั้นตกงานพี่เขาอยู่บ้านอย่างน้อยเราทำอาหารให้เขาได้กินวันละมื้อครอบครัวหนึ่งก็ประหยัดได้ แต่โควิดรอบนี้คนแจกอาหารน้อยลงมากแม้กระทั่งตามโรงพยาบาลเนี่ย บุคลากรทางการแพทย์พนักงานที่ลงมารับอาหารจะบอกว่ารอบนี้เป็นรอบที่มีคนมาเอาอาหารให้โรงพยาบาลน้อยมากจริงๆ หรือแม้กระทั่งแจกกินเนี่ยพี่ก็เห็นมีที่ไหนอะพี่คนขับรถเมล์ร่วม จอดรถกลางถนนวิ่งมาขออาหารไม่เคยปรากฏมาก่อนในรอบแรกและรอบสอง แต่รอบนี้เป็นอย่างนี้หมดกี่สายผ่านมาก็จอดวิ่งมารับอาหารเพราะอะไรคนขับผัวเมีย พ่อลูก เขาได้อาหารไปคนละห่อ มีข้าวมีขนมมีน้ำมีแมสด้วย ประทังชีวิตเขาได้อยู่รอดอยู่แล้วหนึ่งมื้อแน่นอนอยู่แล้วเขาประหยัดไปพี่ ไรเดอร์พี่ก็เห็นปกติไรเดอร์ไม่เคยจอดรับอาหารเพราะเขาเบื่อเขาเอียนเขารับส่งอาหารแต่รอบนี้เป็นอะไรที่ไรเดอร์ขออาหารเยอะมากอย่างเช่นโครงการ support แท็กซี่ที่ร้านเราเนี่ยพระราม 6เดิมทีเราทำวันละ100 ชุดแจกแท็กซี่ วันแรก2 วันแรกโอเคพอวันที่2โดดขึ้นมาวัน120จนถึงณวันนี้ผ่านมาประมาณ10 วันวันละ200 ชุดแล้วพี่ ร้านหนี้สินเราแทบจะล้มอยู่แล้วแต่ว่าผมไม่อยากให้เขารู้สึก suffer เหมือนเราอ่ะอาจจะเป็นว่าชีวิตเราผ่านแรงกดดันมาเยอะกว่าเรามองว่า เรายังมีศักยภาพพอเรามีเพื่อนๆกัลยาณมิตรเรามีลูกค้าที่คอย support ตลอดร่วมบุญกับเราตลอดว่าคุณสตีฟทำแจกไปไม่เป็นไร เราก็เลยทำยิ่ง suffer แบบนี้ยิ่งต้องทำคนไม่ได้กินอิ่มนอนหลับเหมือนเมื่อก่อนดีกว่า ทำยังไงเราอย่างน้อยช่วยให้เขาได้กินอิ่มสักหนึ่งมื้อมันเป็นการแบ่งปันให้สังคมอยู่ได้พี่ สิ่งที่ผมทำเนี่ยคือการเรียกร้องเขียนจดหมายอธิบายเลยว่า เราอยากให้เขา ช่วยเหลือผู้ประกอบการธุรกิจร้านอาหารเนี่ยเหตุผลเพราะอะไรถ้าไม่ทำมันจะเกิดอะไรขึ้นเราทำอย่างนี้มาตลอดซึ่งรัฐบาลเองฟังบ้างไม่ฟังบ้างทำบ้างไม่ทำบ้างสุดท้ายแล้วผลมันก็เกิดกระทบจนถึงณวันนี้ ผมคิดว่าปัญหาทั้งหมดมันเกิดจากการที่รัฐบาลกับผู้นำประเทศไม่ฟังในสิ่งที่เราเรียกร้องไปแล้วเขาไม่ทำตามมันเลยเกิดความเสียหายนอกจากสาธารณสุขไม่พอตอนนี้มันลามมาถึงภาคเศรษฐกิจแล้วซึ่งมันฟื้นฟูไม่ได้แล้วพี่แต่ณวันนี้รากหญ้ามันเน่าแล้วมันเน่าแล้วหญ้ามันเองก็ไม่ขึ้นพี่นอกจากขุดทิ้งใหม่ทำใหม่หมด อันนี้คือปัญหาใหญ่ในอนาคตที่จะตามมาหลังจากที่โควิดหมดผมบอกเลยธุรกิจ SME ตายแล้วฟื้นยากมากเพราะ SME Micro SME เนี่ยเขาใช้เงินทุนที่จำกัดจำเขียนเขามากเมื่อเขาหมดแล้วคือเขาหมดเลยแล้วยิ่งมีหนี้สินเพิ่มอีกการที่ SME จะกลับมาเปิดอีกเนี่ยผมบอกว่ายากแล้วพี่ เพราะผมเหนื่อยกับรัฐบาลชุดนี้เหนื่อยกับนายกผมใช้คำว่าเหนื่อยกับนายก ผมไม่เคยเห็นนายกคนไหน ดื้อ แบบนี้นะ คือใช้คำว่าดื้อในที่นี้คือผมไม่เคยบอกว่าให้นายกลาออก ผมไม่เคยบอกว่านายกเป็นคนเลวเข้าใจใหม่นะ ไม่เคยบอกว่าออกไปเถอะผมเบื่อ ไม่ดีอย่าอยู่เลยไม่ใช่ ทุกครั้งที่ผมเรียกร้องผมบอกว่า ผมเชื่อว่านายกเป็นคนดีผมเชื่อว่าแกเป็นคนทำงานแต่ แกไม่หาคนเก่งมาช่วยในสิ่งที่แกไม่เก่ง สักที ทำไมอะพี่ไก่แค่การหาคนเก่งมาช่วยเพื่อให้ประเทศชาติมันรอดเนี่ย มันเสียศักดิ์ศรีขนาดนั้นเลยเหรอพี่ ยกตัวอย่างก็ได้พี่ ทุกรัฐบาลที่ผ่านมาจะมีทีมเศรษฐกิจหัวหน้าเศรษฐกิจ แค่บอกว่ารัฐบาลไหนผมก็นึกชื่อออกแล้วพี่ประชาชนทุกคนนึกออกหมด แต่ลองบอกว่ารัฐบาลตอนนี้ทีมเศรษฐกิจหัวหน้าเศรษฐกิจคือใครผมยังเกาหัวยิกๆเลยพี่ลูกสาวผมยังตอบไม่ได้เลยเรียนปี3ว่าป้าใครอ่ะตอนนี้เป็นผู้นำเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจทำไมนายกไม่ทำ part แบบนี้ทำไมไม่ ปรับปรุงทีมศบคใหม่ เอาคนที่ไม่ได้เก่งไม่ใช่บอกว่าเขาไม่เก่งในอาชีพเขานะบางคนเป็นนายทหารเนี่ยเขาไม่เหมาะกับทีมเศรษฐกิจปรับเขาออกไปทำอย่างอื่น เลิกสักทีเหอะเลิกความเป็นนักการเมือง ถ้านายกแค่ลดอีโก้ตัวเองและเชิญคนเก่งๆเหล่านี้มาช่วยเซตทีมศบคใหม่ ประเทศแม่งจะไปได้อย่างดีและฟื้นขึ้นมาใหม่ได้